สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้จะมาเฮ็ดอันยำขนมจีนให้ดูจ้า ซาวน้ำปลาร้าจ้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า นี่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้มจ้า น้ำปลาร้าต้มนะคะ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไป ใส่น้ำตาลไป 2 ช้อนจ้ะ ก็จะมีเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูแล้วก็หมูยอจ้า เครื่องก็จะมีผักชี หอมแดงซอย แล้วก็มีถั่ว มีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว มีพริกขี้หนูด้วยจ้า มาเด้อจ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง มีขนมจีน อันนี้มีขนมจีนด้วยจ้ะ ขนมจีนลวกไว้แล้วด้วยจ้ะ ขนมจีนจ้ะ มีขนมจีนเด้อ มาทำกันเลย มาเฮ็ดกันเลยพี่น้องมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะมาทำเลยนะคะ ใส่ขนมจีนเข้าไป จะกินเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นเด้อ กินประมาณนี้แหละจ้ะ ทีนี้ก็ใส่เห็ดหูหนูเข้าไป ใส่เห็ดหูหนู เดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า ทีนี้ก็ใส่พริกป่นไปจักหน่อยแน่ พริกป่น เอาเผ็ดประมาณนี้แล้วจ้ะ โอเค อย่าเผ็ดหลาย ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย ไม่ใส่เยอะน้ำปลา เพราะมีปลาร้าเค็มจ้ะ ปลาร้าเค็ม ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาว ใส่มะนาวไปจักหน่อยแน่ ใส่มะนาว เดี๋ยวไม่พอมาเติมจ้า ใส่เครื่องเข้าไป เอา ใส่ทั้งหมดนี่แหละ ใส่เข้าไป โอ้ หลายอยู่เด้อล่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็เยอะจ้ะพี่น้องเอ้ย กินหมดบ่น้อ กินผู้เดียว 今日嚟整呢個米線沙律俾大家睇下泰式啊，泰式寮國式，寮國食法嘅啊，落好多嘢，落雲耳啦，落雜肉啦，有米線啦，有乾蔥啦，有芫茜啦，有魚露啦，濕鹹魚啦，檸檬啦，辣椒粉啦，แล้วทีนี้เรามาเทลงไปเลย เทลงไปเลยจ้ะ โอเค แซ่บไปเลยจ้ะ ทีนี้แซ่บไปเลย ทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวซาวน้ำปลาร้าจ้ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ทีนี้ก็มาชิมแล้วเด้อ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้า แซ่บนัวเด้อจ้า แซ่บนัวเด้อจ้า มา มาชิมจ้า มาชิม มาชิม ชิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ มาชิมจ้ะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลยจ้ะ บ่ต้องเติมอีหยังทั้งสิ้น แซ่บพอดีนัวแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ ก็จะกินแกล้มกับผักนะคะ กินแกล้มกับผักจ้า มีผักใบสะระแหน่อยู่ก็จะมากินกับใบสะระแหน่ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ โอเคจ้า